สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับผมควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆท่านใดที่รอติดตามแนวทางเลขธูปนะครับปู่ศิลานะครับพี่ๆเดี๋ยวคืนนี้คืนนี้ผมจะจุดให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับคืนนี้เป็นวันพระเนาะเดี๋ยวผมจะไหว้พระแล้วก็ขอพรแนวทางตัวเลขกับปู่ศิลาด้วยนะครับท่านใดที่ท่านใดที่รอติดตามเนาะเดี๋ยวผมจะลงในคืนนี้เลยนะครับพี่น้องอาจจะดึกหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลงในคืนนี้เลยเนาะเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ อาจจะเข้ามารับชมในรอบดึกนะครับก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับแนวทางเลขธูปปู่ศิลาหวยลาวพัฒนานะครับ ส่วนแนวทางของเราค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆเป็นแนวทางสามลาวนะครับก็ทำเป็นแยกลาวให้แต่ละรอบนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ของเรามาแค่รอบเดียวเองนะครับมาแค่สายรูด ลาวสามัคคีผมให้สามกับเก้าผลที่ออกศูนย์เจ็ดห้าแปดศูนย์นะครับให้เก้าศูนย์สามศูนย์เนาะมาแปดศูนย์อันนี้หลุดไป ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกสี่สี่เก้ากับหนึ่งสี่นะครับพี่ๆ ในรอบนี้ก็ใครรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่งสี่นะครับ มาสายรูด ส่วนลาว วี ไอ พี ให้สองกับหกผลที่ออกหนึ่งเก้าสี่กับสี่หนึ่งอันนี้หลุดไปนะครับ แนวทางในรอบลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี กับลาว วี ไอ พี เนาะออกตัวเดียวกันนะครับพี่ๆ อันนี้หนึ่งสี่อันนี้ออกสี่หนึ่งอันนี้สี่เก้าอันนี้ออกเก้าสี่นะครับ ประหยัดตัวเลขมากๆเลยนะครับแนวทางช่วงนี้ รวมถึงแนวทางหลายๆหุ้นนะครับพี่ๆวันนี้เนี่ย รู้สึกว่าเลขเบิ้ลจะมาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นกับวันพระเนาะตรงเอ้ยตรงกับวันพระนะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่า วันนี้ถือว่าเบิ้ลเบิ้ลเยอะมากๆนะครับสำหรับหลายๆหุ้นนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆลาวสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สามตัวสี่ศูนย์ห้านะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่าท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับผมยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปดนะครับเมื่อคืนนี้ สี่บนสี่ล่างเลยเนาะ คืนนี้ของเราก็ยังได้สี่นะครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม อืมนะครับแปดนะครับพี่ๆโทษทีนะครับผมดูผิดอีกแล้ว เป็นเลขแปดนะครับไม่ใช่เลขเก้า ขอโทษด้วยนะครับเป็นเลขแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ สามตัวให้ไปที่แปดสี่ สองนะครับผม นะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้า สายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามตัว สามเก้าหนึ่งนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสามลาวก่อนรอบดึกนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนวันนี้คืนนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ